แอสตันวิลล่าสร้างเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ในการคว้าตั๋วไปลุยแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้า ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบเอ็ด ปีกับการคัมแบ็กสู่บอลถ้วยใหญ่ของยุโรปอีกครั้ง ทัพสิงห์ผงาดไม่ใช่ทีมเงินถุงเงินถังนักเตะในทีมไม่ใช่ประจำพวกซูเปอร์สตาร์เบอร์ต้นๆของพรีเมียร์ลีกแต่ด้วยมวลรวมทั้งหมดมันค่อยๆต่อเติมให้พวกเขา มีความแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆ ผ่านการเชื่อมต่อโดยโค้ชมากประสบการณ์อย่างอูไน เอเมรี่ซึ่งเอเมรี่นะครับผมเข้ามาพร้อมกับปัญหามากมายที่ต้องปรับแก้เขาไม่ได้เปลี่ยนวิลล่าได้เพียงในชั่วข้ามคืนแต่ใช้วิธีค่อยเป็นค่อยไปจนแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆ เอเมรี่มีวิธีการอย่างไรในการปลุกวิลล่าให้กลับมาพังงาดง้ำคำโลกอีกครั้งวันนี้ขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟี้ยวเรื่องมาเล่าจะพาไปส่องปัจจัยต่างๆกันนะครับเชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็กข้าวเกรียบ PR BigBag อร่อยเข้มเต็มซองโดยเอเมรี่ครับมารับงานคุมทัพวิลล่ามาช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งสถานการณ์ของสโมสรตอนนั้นครับไม่ค่อยสู้ดี สิบสอง เกมแรกในพรีเมียร์ลีกภายใต้การคุมทีมของเจอราร์ดชนะเพียง สอง เกม ยิงคู่แข่งได้เพียงแค่ เจ็ด ประตูซึ่งนั่นแหละครับคือสาเหตุในการแยกทางกับอดีตดาวเตะทีมชาติอังกฤษอย่างเจอราร์ดผลงานของวิลล่าสามารถเรียกได้เต็มปากว่ามืดมนนอกจากผลงานสนามจะย่ำแย่วิธีการฝึกซ้อมก็จำเจไม่มีความแปลกใหม่อะไรซึ่งความท้าทายให้นักเตะพัฒนายกระดับตัวเองแน่นอนว่าสิ่งแรกๆที่เอเมรี่ต้องลงมือทำคือการเปลี่ยนทัศนคติและซื้อใจลูกทีมให้ได้ในช่วงเวลาเพียงไม่นานซึ่งมันเริ่มตั้งแต่ในสนามซ้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องพละกำลังซ้อมให้หนักหน่วงกว่าเดิมแถมยังมีคลิปวิเคราะห์ทีมคู่แข่งมาให้ลูกทีมศึกษาครั้งหนึ่งนะครับโอลีวัสกินกองหน้าของวิลล่าเคยออกมาพูดถึงประเด็นการวิเคราะห์คู่แข่งในวิดีโอว่าเอาจริงๆป่ะครับโอ้โหตั้งแต่มีเอมิรี่นี่ผมสบายใจมากเลยนะบางครั้งเนี่ยเราไม่แม้แต่จะฝึกซ้อมไม่จบเราอาจจะแค่นั่งดูวิดีโอกันแล้วก็ดูวิเคราะห์กันผมกล้าพูดเลยครับว่าเอมิรี่เป็นกุญแจสำหรับผมซึ่งผมคงต้องให้เครดิตเขาเต็มๆเพราะว่าเขาช่วยผมมากๆผมจะนั่งดูวิดีโอเกมต่างๆย้อนหลังเอาละครับแล้วก็ดูว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันสามารถทำได้ดีกว่าและก็เดินหน้า move on ต่อไปดังนั้นเมื่อเอเมรี่ลงมือนักเตะทำตามเท่ากับทุกอย่างมันเกินครึ่งไปแล้วที่เหลือก็เพียงแค่รายละเอียดปลีกย่อยในแต่ละเกมซึ่งลูกทีมก็พร้อมจะเดินตามแม้ว่ามันจะมีรายละเอียดที่เพิ่มมากขึ้นซับซ้อนกว่าเดิมแต่นั่นคือจุดที่ทำให้ทีมสามารถประสบความสำเร็จได้ครึ่งซีซั่น สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม เอเมรี่ก็สามารถพาวิลล่าจากท้ายตารางขึ้นมาจบอันดับเจ็ดพร้อมตีตั๋วไปลุยคอนเฟอเรนซ์ลีกซึ่งราวๆครึ่งปีเขาสามารถเปลี่ยนวิลล่าจากหลังตีนเป็นหน้ามือโดยเฉพาะเกมรับที่เก็บคลีนชีทได้ถึงเก้าจากยี่สิบห้าเกมและเกมรุกที่เท้าบอดเพียงสองนัดประเด็นต่อมาคือการเรียกซื้อตัวนักเตะใหม่เข้ามาสู่ทีมครับอย่างที่บอกข้างต้นครับวิลล่าไม่ใช่ทีมร่ำรวยเบอร์ต้นๆของพรีเมียร์ลีกการใช้จ่ายแต่ละครั้งของเขาแม้จะลงทุนหนักแต่ก็ต้องได้ผลประกอบการที่ดีมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม เอเมรี่ไปดึงตัวอาเล็กซ์โมเรโนเข้ามาเติมแบ็กซ้ายเพราะมองเห็นศักยภาพในการเล่นเกมรุกและเติมเต็มในส่วนที่ขาดจนกระทั่งช่วงซัมเมอร์ครับการเปลี่ยนแปลงเริ่มเห็นภาพที่ชัดเจนโค้ชสร้างทีมที่เป็นของตัวเองคนไหนเหมาะกับระบบก็อยู่ต่อใครไม่อยู่ในแผนก็ปล่อยทันทีเอเมรี่จัดดิยาบี้มาสี่ สิบห้า ล้าน เป่าตอเรส สามสิบสอง ล้าน นิโคโรซานิโอโลยืมตัวมายูริเตลมองก็ฟรี มอร์แกนโรเจอร์จ่ายไป สิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งก็ปรากฏว่าเดียบี้ครับเข้ามาเติมเต็มแผงเกมรุกพร้อมเป็นนักเตะที่ลงสนามมากสุดของสโมสรในซีซั่นนี้ที่โดน ห้าสิบสาม เกม มีส่วนร่วมไปแล้ว สิบเก้า ตรงแบ่งเป็นยิง สิบ แอสซิสต์เก้า เป่าตอเรสก็เข้ามาเสริมแกร่งหลังบ้านพร้อมเป็นตัวหลักในทันทีทันใดส่วนซานิโอโลครับภายใต้ดีลยืมตัวแม้จะไม่ใช่ตัวจริงแบบสม่ำเสมอแต่ก็นี่ก็เป็น backup ให้ได้เลือกใช้งานและก็เป็นตัวโจ๊กเกอร์ยิงไปแล้วสองประตูส่วนเตเลมองครับช่วงแรกๆอาจจะต้องปรับจูนกันยกใหญ่แต่พอผ่านมาได้ทุกอย่างก็ฉลุยเล่นร่วมกับดักลาสลุยได้แบบโคตรลงตัวหรือจะเป็นในเคสของมอร์แกนโรเจอร์ที่ไปดึงตัวมาจากมิดเดิลสโบครับก็เป็นอะไหล่ชั้นดีทำให้ทีมมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นและตัวเลือกที่หลากหลายแก้ไปตามสถานการณ์ที่เจอจุดนี้เราเห็นชัดเจนเลยครับว่าคนที่เอเมรี่ดึงเข้ามานั้นต้องใช้งานได้และเข้ากับระบบของเขาทีมขาดจุดไหนก็แต่งเติมจุดนั้นใช้สอยทรัพยากรภายในทีมให้คุ้มค่าที่สุดเพราะขนาดทีมไม่ได้ใหญ่อะไรแต่ทว่าคุณภาพโดยรวมมันโคตรดีและสามารถช่วยกัน support ไปถึงจุดหมายได้ซึ่งระบบการเล่นที่เอเมรี่ชื่นชอบมากสุดนะครับนั่นคือ สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือ สี่ สี่ สอง โดยเน้นการโจมตีกลางสนามและคอยผสมผสานในรูปแบบอื่นๆเข้ามาซึ่งแท็กติกในลักษณะนี้ครับประสบความสำเร็จมาแล้วทั้งกับเซบีย่า บียาเรอัลหรือปัจจุบันกับแอสตันวิลล่าสมัยเขาคุมเซบีย่านะครับพี่แกจะใช้อีวานราคิติชโคเซ่อันโตนิโอเรเยสและวิโตโลในการโจมตีรวมไปถึงการสนับสนุนหน้าเป้าอย่างคาร์ลอสบาก้าหรือกับบียาเรอัลครับก็จะใช้ดานี่ปาเรโคเอเตียนกาปูและฟรานซิสโกโกโกแลงเป็นส่วนสำคัญซึ่งมันก็คือวิธีการที่หนักแน่นทรงพลังและรวดเร็วส่วนมิดฟิลด์คู่กลางนะครับจะเป็นสไตล์คลาสสิกครองบอลดีจ่ายบอลเยี่ยมอย่างสมัยอยู่กับบาเลนเซียก็เป็นเอเวเบเดกากับดาบิดอัลเบดาตอนไปคุมปารีสก็เป็นเตียโกมอตตากับอันเดราบิโอตัดภาพมาที่ปัจจุบันครับกับวิลล่าคือใช้คู่กลางเป็นดักลาสลุยยืนพื้นส่วนคู่ขาก็เปลี่ยนไปตามสถานการณ์ทั้งยูริเตเลมองบูบากากามาร่าโดยที่มีจอห์นแม็กซ์กินคอยเชื่อมประสานเกมไปยังแดนหน้าหลักการเกมรุกของเอเมรี่ที่เห็นบ่อยๆครับคือบอลแนวลึกที่อาจจะมาจ่ายจากแนวหลังหรือกองกลางและให้หน้าเป้าครับคอยวิ่งทำทางไปเก็บบอลหรือลุ้นยิงประตูแต่ในขณะเดียวกันครับตัวริมเส้นก็จะเข้ามามีบทบาทด้วยในการทางและเปิดพื้นที่ให้ได้มากกว่าเดิมและอีกหนึ่งภาพที่ชัดเจนของวิลล่าในยุคอูไนเอเมรี่ครับนั่นคือเรื่องของเกมรับนับจนถึงตอนนี้ครับพวกเขาเสียประตูไปเพียงห้าสิบหกลูกน้อยสุดอันดับสี่เป็นรองเพียงแค่แมนซิตี้อาร์เซนอลและลิเวอร์พูลเท่านั้นวิธีการของเอเมรี่คือบีบพื้นที่แดนกลางของคู่แข่งให้เหลือพื้นที่น้อยสุดมิดฟิลด์ตัวรับหนึ่งคนจะไปยืนข้างระนาบเดียวกับเซนเตอร์ฮาฟจุดนี้ในแต่ละเกมก็จะต่างกันออกไปครับเป็นกามาร่าบ้างลุยส์บ้างส่วนผู้เล่นเอาฟิลคนอื่นๆจะลงมาช่วยปิดพื้นที่ของคู่แข่งให้มากที่สุดส่วนฟูลแบ็กเราจะเห็นว่าทางซ้ายเอเมรี่สลับใช้งานระหว่างอเล็กซ์โมเรโนกับลูก้าดีนอยู่บ่อยๆตามรายละเอียดในแต่ละเกมซึ่งจุดนี้ดีนทำได้ดีกว่าในเรื่องเกมรับส่วนทางขวาแมตตี้แคทรับสัมปทานยาวจากที่กล่าวมามันชัดเจนในเรื่องของวิธีการการตั้งโซนเกมรับการเซตเกมมาเป็นฝ่ายรุกซึ่งภาพรวมนะครับออกมาเห็นเป็นแอสตันวิลล่าแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมมากๆแน่นอนว่าเอเมรี่เพียงคนเดียวไม่สามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้แต่มันมาจากการรวมพลังของทั้งทีมงานหลังบ้านที่เขาพามาด้วยตอนรับงานที่วิลล่าปาร์คหรือนักเตะที่ตอบสนองต่อแท็กติกและเปิดใจรับสิ่งที่กุนซือคนนี้พาเข้ามา ช่วงเวลาราวๆหนึ่งปีครึ่งครับ เอเมรี่เปลี่ยนวิลล่าให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น แม้มันอาจจะยังไม่ทั่วแผ่นมีข้อผิดพลาดให้ได้เห็นบ้าง แต่ถ้าย้อนกลับไปดูวันแรกที่เข้ามา มันพัฒนาแบบก้าวกระโดดมากพอสมควร ส่วนในซีซั่นหน้าจะเป็นอย่างไรบอกเลยว่าโคตรน่าสนใจมากแอสตันวิลล่ากับการเสริมทัพให้แกร่งขึ้นแอสตันวิลล่าในการลุยแชมเปี้ยนส์ลีกอูไนเอเมรี่กับขวบปีที่สามกับวิลล่าและอูไนเอเมรี่กับบอลถ้วยใหญ่สุดของยุโรปโอ้แฟนแมนยูอิจฉาไวเฮีย เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็กข้าวเกรียบ PR BigBag อร่อยเข้มเต็มซอง